สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวคีรีวงไปสูดโอโซนบริสุทธิ์บริสุทธิ์ให้เต็มปอดกันสักหน่อย แล้วก็พาไปกินขนมจีนป้าเขียวด้วย ถ้าใครมาทางอำเภอเมือง ให้เลี้ยวเข้าทางหัวโค้งที่มีรูปปั้นของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ แล้วก็ขับตรงเข้ามาเลย จริงๆเรื่องทางอะค่ะ ก็ไม่ได้อยากบอกอะไรมาก เพราะว่าให้มาตาม Google Map ได้เลย อันนี้คือรูปทิวทัศน์ที่อยู่ข้างทางนะคะ เห็นว่ามันสวยดีก็เลยถ่ายมาให้ดู ตรงนี้นะคะ ป้ายบอกทางคีรีวงตรงไป พอเจอป้ายบอกคีรีวงเลี้ยวซ้าย เราก็เลี้ยวซ้ายตามไปเลย เลี้ยวซ้ายลงไปเลยนะ ก็ขับตรงไปเรื่อยๆ ในนี้จะมีสองข้างทางจะมีบ้านเรือนอาศัยปลูกติดๆกันเลยอะค่ะ ตรงนี้คือบรรยากาศก่อนที่จะเข้าคีรีวง สะพานที่เขานิยมมาถ่ายรูปกัน อันนี้ แล้วก็อันเนี้ย อ่าบรรยากาศ ลำธารน้ำที่ไหลมาจากภูเขาที่เขานิยมมาเล่นน้ำกันนะคะ พอขึ้นมาจนสุดทางนะคะ ก็ก็จะเจอหนานหินท่าผา น้ำใสมาก น้ำนี่ก็จะลอดผ่าน ทางข้ามลำธารนะคะ อ่า ลอดมาฝั่งนี้ ตรงนี้จริงๆไม่อยากแนะนำให้มาเล่นน้ำกัน เพราะน้ำมันเชี่ยวอันตราย แต่น้ำใสมาก เนี่ยค่ะ น้ำมันจะลอด ทางมา ลอดใต้ถนนมา ส่วนตรงเนี้ยพอเราขับขึ้นมาจนสุดทาง มันจะ เป็นที่จอดรถ รถยนต์ สามสิบ บาท รถจักรยานยนต์ สิบ บาท รถยนต์เนี่ยจะขึ้นต่อไปไม่ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมอเตอร์ไซค์อ่ะยังจะขึ้นต่อไปได้อีก แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ของคนที่ขึ้นไปเก็บผลไม้บนภูเขา อันนี้เราลงมาแล้ว เรากลับหัวลงมา เราไม่ได้จอดนะคะ เรากลับหัวลงมา แล้วขวามือเมื่อกี้ก่อนที่จะขึ้นไปถึงจุดปลายทางก็จะเป็นท่าหนานหินท่าหา อันนี้เรากลับหัวลงมาเลี้ยวขวาก็จะเป็นสะพานแขวน ตรงนี้รถมอเตอร์ไซค์ยังวิ่งผ่านได้นะคะ คนก็เดินได้แต่ต้องระวัง เพราะว่าไม้ระแนงไม้ตะแกรงของเขาอะมันจะเป็นช่องที่กว้าง สามารถที่ขาสามารถที่จะลอดตกลงไปได้นะคะ ต้องเดินอย่างระวังตรงนี้ วิวสวยมาก ตอนนั้นไปตอนเช้าเวลาประมาณ เก้าโมงเช้าไปถึง ตรงเนี้ยเวลาเสาร์อาทิตย์จะมีผู้ปกครองพาเด็กๆมาเล่นน้ำกันเยอะบริเวณนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะไม่เชี่ยว น้ำจะไม่เชี่ยว เดี๋ยวจะพาไปยังจุดที่เป็นจุดลงเล่นน้ำที่เขาจัดเอาไว้ให้ ตรงนี้จะเป็นจุดลงเล่นน้ำนะคะ ด้านขวามือก็จะเป็นป้ายคีรีวง อากาศดีที่สุดในประเทศไทย เดี๋ยวลงไปดูน้ำกัน น้ำน่าเล่นมาก น้ำใส แล้วจะมีปลาว่ายเต็มเลย น้ำจะเย็นมากด้วยนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ เป็นจุดที่น่าลงเล่นน้ำที่สุดละ มีปลาว่ายเต็มเลยนะคะ เป็นปลาตัวสีดำอะ ว่ายกันเต็มเลย เป็นสายเลยอะ นั่นค่ะ ปลาว่ายเป็นสายเลย น้ำใสมาก แล้วน้ำก็เย็นด้วยนะ บริเวณนี้น้ำจะไม่เชี่ยว แล้วก็ ไม่ลึกด้วย ถ้าเล่นน้ำเหนื่อยแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านขายของชำ ส่วนทางด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นร้านขายของชำอีกร้านหนึ่งเหมือนกัน อันนี้เราขึ้นมาจากที่เล่นน้ำแล้วนะ ก็จะเจอเนี่ยศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ข้างในอ่ะจะเป็นขายของชำเหมือนกัน ขายพวกไอติม แล้วก็พวกของกินเล่นก็มี พอเราลงมาจากคีรีวงซ้ายมือก็จะมาเจอร้านกาแฟ Good Time Cafe ลองเข้าไป ดูบรรยากาศร้านกันหน่อยดีกว่า ว้าว ร้านตกแต่งได้สวยงามเลย แล้วก็ข้างในก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะ เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ แล้วข้างในก็ตกแต่งได้ สวยงาม อบอุ่น ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้คริสต์มาส ร้านก็ตกแต่งตามเทศกาลเลย ถ้าลงมาจากเขาคีรีวงก็จะอยู่ด้านซ้ายมือ แวะมาชิมแล้วก็แวะมานั่งชิลได้นะคะ ตรงนี้เป็นสะพานเก่า เป็นสะพานแขวนเก่าก่อนที่จะมีการก่อสร้างที่เป็นสะพานใหม่เป็นสะพานปูน ตรงเนี้ยคนยังสามารถขึ้นจะไปเดินข้ามได้ แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ไม่ให้ข้ามแล้ว เนี่ยค่ะ จะมีบันได ที่ทำขึ้นไปให้คนใช้เดินข้ามสะพานแขวนนี้ได้ ก็ข้ามไปฝั่งโน้นก็จะเป็นสวนผลไม้ แต่แต่ก่อนก็จะใช้สะพานนี้กันนะคะ ส่วนสะพานบ้านคีรีวงคลองท่าดีตรงนี้เป็นจุดที่คนมาถ่ายรูปกันมากที่สุด เป็นจุดเช็คอินเลยแหละ แล้วสะพานนี้จะเป็นสะพานที่สร้างขึ้นมาแทนสะพานแขวนไม้เมื่อสักครู่อะค่ะ ตรงนี้รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้หมด อ่าเดี๋ยวหันกลับไปดูฝั่งตรงข้ามกัน ป้ายพวกนี้ก็จะ คนชอบมาถ่ายรูปกันนะคะนักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินเลย วิวสวย ตึกสีขาวนู้นก็จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็รู้สึกจะเป็นห้องพักรีสอร์ทด้วยเราขับรถออกมานะคะแล้วเรามาเจอร้านกาแฟคาเฟ่อีกร้านหนึ่งอ่ะจะเห็นว่ามันตั้งอยู่ริมหน้าผาก็เลยลองแวะเข้าไปดู ร้านก็ตกแต่งได้สวยงามนะ แต่ว่าทางขึ้นก็ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยจริงๆจอดรถข้างล่างก็ได้แต่เราก็อยากขับรถขึ้นมาเพื่อที่ขึ้นมาดูว่ามันเป็นยังไงทางขึ้นชันมากนะคะรถไม่สามารถที่จะสวนกันได้ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่คนมากันเยอะๆรถเยอะๆข้างบนก็กลับรถยากรถเบียดเสียดกันมากเลย ตรงเนี้ยการก่อสร้างการออกแบบตัวอาคารของเขาอะจะเกาะติดอยู่กับหน้าผา ของภูเขาอะ อันนี้แถวก็พาเดินชม บรรยากาศภายในร้านนะอันนี้บริเวณด้านนอก เอาไว้นั่งเล่นสั่งกาแฟเสร็จแล้วก็มานั่งกินเล่น ตรงนี้ได้ นั่งชิลๆนี่ก็เดินเข้าไป เพื่อที่จะเป็นจุดสั่งกาแฟนะ บรรยากาศดีค่ะเพราะว่ามันอยู่สูงไงมันก็จะมองเห็นลำธารน้ำที่ไหลมาจากเขาคีรีวงได้ด้วยไกลๆโน่นนะคะเป็นลำธารน้ำ ส่วนทางที่เห็นนี่ก็คือเป็นทางที่ออกมาจากคีรีวง สั่งกาแฟก็สั่งกันจุดนี้นะคะทางมาคีรีวงอ่ะจะมาได้สองทางถ้ามาจากอำเภอเมืองอ่ะก็เลี้ยวขวาตรงที่มีรูปปั้น พระพ่อท่านคล้ายอ่ะนะคะแต่ถ้าเกิดมาทางอำเภออื่นอ่ะก็จะเข้าทางลานสกาตรงนั้นจริงๆแล้วเรื่องทางเนี่ยอยากให้ดูจาก Google Map ดีกว่า ตรงนี้เราก็ขึ้นไปบนชั้นสอง ก็จะเป็นโซนของพวกสั่งอาหารพิซซ่าอะไรทานแล้วก็มานั่งชมวิวชมบรรยากาศ ตรงนี้ ชมวิวเขาวิวทิวทัศน์ภูเขาต่างๆ ถ้าเกิดว่าผ่านมาก็ลองแวะมาดูได้นะ เนี่ยค่ะทางลงตะกลับแล้วแนะนำให้จอดรถตรงลานจอดรถด้านล่างดีกว่าอย่าขับขึ้นมาเลยมันสูงชันมากอะ แล้วก็มันเป็นร้านกาแฟที่ตั้งอยู่บน หน้าผา ริมหน้าผาก็ดูแปลกดีก็เลยแวะเข้ามาถ้าคุณผู้ชมได้มาแถวนี้ก็ลองแวะเข้าไปชิมแล้วก็ชมบรรยากาศภายในร้านแล้วก็ชมวิวภายในร้านได้นะคะ ต่อมาเราก็มากินขนมจีนร้านป้าเขียวกันเป็นขนมจีนที่มีชื่อเสียงที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ขนมจีนร้านป้าเขียวเนี่ยเขาก็จะมีขายพวกไก่ทอด ด้วยกินกับขนมจีนนะคะสำหรับขนมจีนนี่เขาก็จะขายเป็นแบบครึ่งกิโล แปดสิบบาท กิโลหนึ่งร้อยหกสิบบาท เรากันไปกันสองคนเราก็สั่งครึ่งกิโลก็พอ แล้วก็สำหรับน้ำยานะคะ ก็ตักได้ไม่อั้น แต่ว่าเขาก็จะตักให้เป็นชุดมาก่อนนะคะ อะไรหมดเราก็ไปตักเพิ่มได้ น้ำยาก็จะมีเป็นน้ำยากะทิ อ่า อันนี้เป็นเป็นแกงไตปลา อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะ น้ำพริกหวาน ถ้าเด็กๆไปก็ทานน้ำพริกหวานตรงนี้ มีน้ำยากะทิ แล้วก็น้ำยาที่ไม่ใส่กะทินะคะ ส่วนผักอะค่ะ ก็หยิบได้เลย เนี่ยค่ะ ผักให้มาหยิบตรงนี้เป็นถาด หยิบไปเป็นถาดเป็นถาด เขาจะจัดเอาไว้ให้แล้ว ก็หยิบได้เลย ไม่อั้น ถ้าเกิดว่าทานหมดแล้วเราก็มาตักเพิ่มได้นะคะ ก็จะมีพี่เขาจัดเป็นถาดใส่ถาดมาให้เราก็หยิบมา อันนี้สั่งมาครึ่งกิโลนะคะ ครึ่งกิโลก็เยอะแล้วอิ่ม ผักก็จะมีเยอะแยะเลย น้ำดื่มบริการตัวเองนะคะ ถ้ามากัน เยอะก็ใช้เหยือกน้ำ ตักน้ำแข็งใส่น้ำแล้วก็ไปรินกันหลายๆคนได้ คือจะบอกว่าเคยมาหลายครั้งแล้วที่ร้านขนมจีนป้าเขียวนี้ รสชาติของน้ำแกง จะแตกต่างกันทุกครั้งเลย บางวันก็เผ็ด บางวันก็เค็ม แต่ก็แล้วแต่คนที่มากินเขาอาจจะชอบบรรยากาศ แล้วก็ชอบแบบความเป็นชาวบ้านมากกว่า แต่ก่อนน่ะจะชื่อร้านขนมจีนต้นกล้วย เพราะว่าร้านแกตั้งอยู่ใต้ต้นกล้วย รูปเหล่านี้ก็จะเป็นรูปของคนดังที่เคยมาที่ร้านนะคะ